ครับ
ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี
ครับ
เราเป็นลูกหลานต้องมาดูแลท่าน
ครับ
มาจัดงานให้อันนี้เนี่ยฝากถึงลูกถึงหลานที่นั่งอยู่
ครับ
พอถึงงานของเราบ้าง งานของพ่อแม่ปู่ย่าของเราบ้าง
ครับ
ต้องตั้งใจ
อืม
การตอบแทนคุณเนี่ยเด็กๆช่วงหลังๆมาเนี่ยมันไม่ค่อยกตัญญู
เป็นยังไง
โยมที่บ้านผมเนี่ยที่สระแก้ว
ครับ
มาเล่าให้ฟัง
ว่ายังไง
ว่าลูกสาวอยู่ม ห้า อายุสิบเจ็ดปี
ครับ
ตั้งแต่เกิดมามันไม่เคยล้างถ้วยล้างจานเลย
โอ้
โยมใช้มันนะพระอาจารย์
ครับ
โยมใช้มันแล้วมันตอบว่าหนูไม่ได้เกิดมาเพื่อล้างจาน
โอ้ลูกสาวเทวดา
มันลูกเทวดาชัดๆเลย
ครับ
แกก็เอามาฝากไว้ที่วัด เสาร์อาทิตย์ให้สอนให้หน่อย
ครับ
ผมก็สอนบอกเอ้ยมึงต้องกตัญญูกับพ่อแม่นะ
ครับ
พ่อแม่มีพระคุณต่อลูกสี่อย่าง
มีอะไรบ้าง
อุ้มไม่หนักรักไม่หวงห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิด
อ๋อเป็นยังไงอุ้มไม่หนัก
อุ้มไม่หนักคือพ่อแม่มีลูกนี่อุ้มไม่เคยหนักเลยสี่คนห้าคนก็อุ้มได้
อืม
รักไม่หวงอะไรของพ่อของแม่นี่พ่อแม่ให้หมด
ครับ
ลูกสาวลูกชายทุกวันนี้นี่พอตังโทรศัพท์มันหมดมันเดินไปหาแม่ยืมโทรศัพท์หน่อยตังหนูหมด แม่ก็ยื่นให้
ครับ
พอของแม่หมดบ้าง
มันว่ายังไง
ของหนูก็หมดเหมือนกัน แต่จริงๆจริงๆยังไม่หมดนะ
สรุป โอ้
นี่อุ้มไม่หนักรักไม่หวงห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิด
ครับ
ผมถามว่าไอ้หนูสี่ข้อนี้พระคุณพ่อแม่เนี่ยเองชอบข้อไหนมากที่สุด
อืม
รู้ไหมมันตอบว่าข้อไหน
ข้อไหน
เบิกไม่คิด
คือเบิกได้ตลอด
เบิกได้ตลอดพ่อแม่ไม่เคยคิดเงิน
บางทีดึกแล้วยังปลุกขึ้นมาเบิกได้เลย
ตีสองก็ปลุก
โดยเฉพาะช่วงปีใหม่แม่เอ้ยตังไม่พอจ่ายร้านค้าว่างั้น ขาดอีกหลายร้อย
พอดีไอเด็กผู้หญิงคนนี้มันก็กลับบ้าน
ครับผม
เดือนสิงหาคมวันที่สิบสามแกมาวัดแต่เช้าเลยแม่คนนี้
ครับ
แกบอกอาจารย์เมื่อคืนนี่หนูร้องไห้เลย ร้อยวันพันปีมันไม่เคยล้างจาน
ครับ
เมื่อคืนเนี่ย หกโมงวันที่สิบสองสิงหาวันแม่กินข้าวสามคนพ่อแม่ลูกฉันก็มาล้างจาน
อืม
มันเดินเข้ามาจับแขนฉันเลยบอกแม่วันนี้วันแม่แม่ล้างจานยังไงเนี่ยหนูบาปนะ
โอ
น้ำตาฉันไหลเลยท่าน
้ สำนึกได้
สำนึกได้อาตมาก็เลยถามว่าโยมถ้าโยมได้ถามมันว่าไอ้ที่มันมาจับมือโยมเนี่ยมันจะล้างให้โยมไหม ถามมันหรือเปล่าแกบอกว่าไอ้ที่ร้องไห้ก็เพราะถามมันนี่แหละ
แล้วมันตอบว่าไง
ก็ถามบอกว่าโยมถามมันว่าไงฉันถามว่าหนูจะล้างให้แม่แล้วลูกวันนี้วันแม่ไม่ให้แม่ล้างเนี่ยเอาแล้วมันตอบว่ายังไงอ่ะ
ว่ายังไง
มันตอบว่าวันนี้วันแม่แม่อย่าล้างเลยเดี๋ยวหนูบาปเอาไว้ล้างพรุ่งนี้ดีกว่า
โอ้โห นึกว่ามันจะช่วยแม่ล้าง
นึกว่ามันจะกตัญญูดีขึ้น
ไอ้เราก็ตั้งใจฟังตั้งนาน
เพราะนั้นลูกนี่ต้องกตัญญูนะ
พ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่าง
ครับผม
เหมือนที่ญาติโยมมากันวันนี้
ครับ
เขาเรียกว่าทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส
อันนี้เป็นคุณสมบัติของพ่อแม่
เวลามาวัดอย่างนี้ต้องชวนลูกมาด้วย
อ๋อ
พาหลานมาด้วย
ครับ
มันจะร้องมันจะเล่นก็ช่างมันธรรมชาติของเด็ก
อ๋อ
อย่าไปกังวล อยู่ที่วัดผม
บาง เป็นยังไง
ยายคนหนึ่งแกก็พาหลานไปวัด ฟังเทศว่าต้องพาลูกพาหลานมาแกก็พาไป
อ้าวก็ดีแล้วนี่
ก็ดีวันนั้นวันพระพระก็สวดมนต์นาน พอได้เวลาสวดเสร็จปุ๊บพระฉันข้าว
อ๋อ ครับ
ไอ้หลานก็ร้องสะกิดยายว่ายาย
อืม
หิวข้าวยายหิวข้าว
อ๋อ
ยายก็สะกิดว่าเดี๋ยวก่อนลูกให้พระฉันก่อน
ครับ
เด็กก็ไม่ยอมร้องอีกยายก็เริ่มอายชาวบ้านแล้ว
เป็นยังไง
ยายหิวข้าวยายหิวข้าวยายโม
ร้องดังขึ้นหรือไง
ใช่ดังขึ้นยายก็โมโหบิดแขนหลานตะโกนด่าว่าไอชิบหายกูบอกให้พระแดกก่อน แล้วมึงค่อยฉันทีหลัง
อ๋อนี่ก็
พระที่คำข้าวกระเด็นออกหมดเลย
เขาเรียกว่าโมโห
โมโหลูก
โทสะเกิด
ก็เลยไปลงที่พระเลย
อันนี้ยังดีนะ
เป็นยังไง
ของผมที่เจอมานี่หนักกว่านี้
เจออะไรมาบ้างแล้ว
พ่อแม่ไม่เคยเป็นแบบอย่างให้ลูก
ครับ
ลูกทำไม่ถูกทำไม่เป็น
ครับ
เพราะว่าพ่อแม่นี่เป็นครูคนแรกของลูกนะ
ถูกต้อง
อาจารย์มงคลนี่ไหว้พระเป็นเพราะใคร
เป็นพ่อแม่
ใส่บาตรเป็นเพราะใคร
เป็นพ่อพ่อ
เพราะว่าพ่อแม่สอน
ครับ
อาถามโยมก่อนที่นั่งอยู่เนี่ย ใครใส่บาตรทุกวันยกมือขึ้นหน่อย ดีนะอาตมาไม่มาบวชแถวนี้นี่
ผมก็ดีเหมือนกัน
ไม่อย่างนั้นอดตายเลย
ครับ
ร้อยกว่าคนมีใส่อยู่สองคนทุกวัน อ้าวใครใส่บาตรเฉลี่ยเดือนละครั้ง
เอาเดือนละครั้งโยม
ยกมือขึ้น
โอ้มีอยู่คนเดียวเดือนละครั้ง
มีคนเดียวเอาเลยเอาปีละครั้งเอา นี่ถ้าปีละครั้งแนะนำว่าอย่าใส่ดีกว่านะ
รู้สึกจะรอนานเกินไป
แม่คนนี้เนี่ยแกไม่เคยใส่บาตรเลย
เป็นยังไงครับ
แต่ว่าบอกให้ลูกชายใส่บาตรวันนี้มึงต้องใส่บาตรนะเพราะว่ามึงรถล้มเฮ้ย
เอาเอาเอานอกจากจะมีนักมวยแล้วก็มีปืนใหญ่ด้วยนะท่านอาจารย์
เอ๊ะท่านไปพูดผิดใจใครมาหรือเปล่า
ไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอกเกี่ยวกับพระอาจารย์นั่นแหละ
เออ ปรากฏว่าบอกให้ลูกใส่บาตรวันนี้เนี่ย เพราะว่ามันรถล้มมาสามรอบแล้ว
ครับ
ไอ้ลูกก็เลยเอาข้าวเอาจานเอาอะไรไปเตรียมใส่บาตร
ครับ
ฝ่ายแม่เนี่ยพอใส่บาตรให้ลูกไปรออยู่หน้าบ้าน
ครับ
พระเดินผ่านไปไอ้เด็กสมัยนี้เนี่ยอาจารย์
ครับผม
มันสนใจแต่โทรศัพท์แชทกันนี่
ไอ้แท็บเล็ตใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แม่ก็กวาดบ้านอยู่บนบ้านไอ้ลูกชายกดโทรศัพท์เล่น
ครับ
พระเดินผ่านไปแล้วมันไม่ได้สนใจเลย
ครับ
เอาแม่ก็มองมาเห็นว่าไอ้หนูทำไมมึงไม่นิมนต์พระเดินผ่านไปแล้วนั่น
ครับ
ไอ้นี่กดโทรศัพท์เล่นบอกว่าแม่พระยังไม่มา
เออ
แม่ก็โมโหบอกเดินผ่านไปแล้วมันก็บอกยังไม่มามันเถียงแม่มัน
ครับ
แม่ก็เลยโมโหเอาไม้กวาดชี้ไปข้างหน้าที่พระเดิน
ว่ายังไง
ถ้ามึงบอกยังไม่มามึงเงยหน้าขึ้นสิแล้วตัวเหี้ยอะไรเดินไปสามสี่ตัวนั่นน่ะ ด้วยความโมโห เป็นพระอยู่ดีๆเป็นเหี้ยซะแล้ว
ครับ
ครับ
เออสองนาทีใช่ไหม
เออ เขาเอาได้แล้ว
ได้แล้วเอา
ปรากฏว่าไอ้เด็กคนนั้นมันเห็นพระปุ๊บมันก็นิมนต์
ครับ
หลวงพี่นิมนต์ก่อนหลวงพี่นิมนต์ก่อน
อืม
พระก็มายืนเรียงกันสี่ห้าองค์
ครับ
ทีนี้ไอ้นี่มันไม่เคยใส่บาตรแม่มันก็ไม่ ฮัลโหล
ฮัลโหลเอา
เมื่อกี้ผมเทศถึงไหนแล้วอ่ะ
เทศถึงไฟดับ
ไอ้ลูกก็เลยถามแม่ว่าแม่ทำไมไฟดับ
ไม่ใช่
เอาละ มันงงเลย
แม่ตัวเหี้ย
อ๋ออย่าเวลาพูดเหี้ยอย่าหันหาผมสิ
ผมก็สับสนในชีวิตเหมือนกันเลย
เออ ไอ้
เอา
เอาแม่นะ
เอาแม่ชี้
แม่แม่ชี้แล้วมันก็นิมนต์พระมาแล้ว
ครับ ครับ
พอนิมนต์พระปุ๊บไอ้นี่แม่ไม่เคยสอนให้ใส่บาตร
ครับ
มันเห็นว่าลูกสุดท้ายองค์สุดท้ายเนี่ยตัวใหญ่กว่าองค์แรก
ครับ
มันก็ว่ามันต้องไปใส่จากหัวหน้าก่อน
ครับ
แล้วหัวหน้านี่ต้องตัวใหญ่กว่าลูกน้อง
อืม
เจ้าอาวาสตัวเล็ก พระลูกวัดอ้วนกว่า
เออ
มันก็เลยถือขันข้าวไปใส่องค์สุดท้ายก่อน
เอ้า
มันบอกนี่แหละเจ้าอาวาสชัดๆเลย
ตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ตัวใหญ่กว่าไอ้แม่ก็โมโหอยู่แล้วมองมาเห็นบอกไอ้บ้ามึงไปใส่องค์สุดท้ายมันลูกวัดมึงไม่ใส่องค์แรกนั่น
อ๋อ เออ
มึงกลับมาเดี๋ยวนี้ไปใส่องค์หัวก่อน
เออ
แม่เป็นคนโบราณ
ครับ
มึงไปใส่องค์หางทำไมมาใส่องค์หัว
เออ
เอาใส่องค์หัวแล้วแม่เหรอ ใส่องค์หัวก่อนมันก็วิ่งมาองค์แรกตักข้าวร้อนๆใส่หัวพระเลย
โอ้เจริญพรละกัน
พระนี่ก็โอ้ยร้อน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 แม่เห็นบอกมึงทำงั้นนะวิ่งลงมาจากบ้าน
ครับ
ถือไม้กวาดมากวาดเข้าออกจากหัวพระด้วย
แล้วตกลงควรด่าแม่หรือด่าลูกมันดี
มันต้องด่าแม่ก่อน
ครับ
นี่แหละเขาถึงว่าพ่อแม่นั้นเป็นต้นแบบของลูก
ผมก็มีประสบการณ์เหมือนกัน
เป็นอ้าวยิงอีกแล้ว ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนี่ย
เอ๊ะรู้สึกเขาจะลบกันแถวลาดดำเนินนะไม่ใช่แถวนี้นะ
เดี๋ยวเป่านกหวีดเลยเนี่ย
มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านอาจารย์
เป็นยังไง
ผมก็ไปบิณฑบาต
เอาอีกแล้วบิณฑบาตอีกแล้ว
ประสบการณ์มันเยอะ
บวชนานนิทานเยอะ
ปรากฏ พอไปถึงเสร็จปุ๊บ ไปถึงบ้านโยมคนหนึ่งครบรอบวันแต่งงาน
ครับ
เมียก็นิมนต์เราอะหลวงพี่นิมนต์ก่อนวันนี้ครบรอบวันแต่งงาน
อ๋อจะทำบุญ
จะใส่บาตร
ครับ
ก็เลยเรียกผัวมาบอกพ่อมึงพระมาแล้ว
เออ
ไอ้ผัวก็บอกใส่ไปเถอะเมียบอกไม่ได้ต้องใส่ด้วยกันวันนี้ครบรอบแต่งงานมาก่อนแป๊บเดียว
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ครับผัวก็เดินมา เมียก็นิมนต์พระเสร็จก็ให้เกียรติผัว
ว่า
เอาตัวเองใส่ก่อนก็แล้วกัน
อ๋อ
ไอ้ผัวก็ไม่ค่อยได้ใส่บาตร
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นหยิบแกงที่เขามัดเป็นถุงเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
จะมาใส่ที่บาตรพระ
อ๋อใส่แกงก่อน
ครับเมียก็ตีมือแป๊ะ แกนี่มันไม่เคยรู้เรื่องเลย
ว่า
ใส่บาตรมันต้องตักข้าวใส่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวผิดประเพณี
แล้วผัวว่ายังไงล่ะผัวน่ะ
มึงอย่าเรื่องมากนักเลยแกงก่อนก็ได้
อ่า
เมียบอกไม่ได้มันต้องข้าวก่อน
เถียงกัน
เถียงกันผัวเริ่มโมโหตะโกนด่า
ว่า
งั้นมึงก็ใส่ไปกูไม่ใส่แม่มาแล้ว
อ๋อ
เดินเข้าบ้านเฉยเลย
อ้าว
ไอ้เมียเห็นผัวบอกไม่ใส่เมียก็ยกขันข้าวขึ้นมา
ว่า
โมโหผัวถ้ามึงไม่
ถ้ามึง
เอ้า ถ้ามึง กูก็
เดี๋ยว
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้แก๊กไม่ได้แก๊ก
เอาผัวยังไงไปดับผัวไปดับไฟ
ฮะ <laughs> ไม่ใช่
ผัวถึงกันเข้าเข้าบ้าน
อ่า
เมียก็โมโหผัว
ว่า
ถ้ามึงไม่ใส่กูก็ไม่ใส่เหมือนกัน
อ้าวแล้วพระทำไงอ่ะ
ถือขันข้าวเดินเข้าบ้านถ้าพระพูดได้พระจะบอกโยมไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวอาตมาตักเองโยม หมดเรื่องเลย
นี่แหละโบราณเขาถึงบอก
ครับ
บอกว่าเวลาใส่บาตรเนี่ยให้สำรวมกายวาจาใจ
ครับผม
การทำบุญขึ้นอยู่สามเจตนา
เป็นยังไง
บุพเจตนาก่อนจะใส่บาตรทำบุญจิต ว่า เออผมผมว่า ท่านได้ดูเลิกออกจากวัดไหมนี่
ผมนี่มาก่อน
น้ำน้ำมันเขาก็มาแล้วแต่ทำไมยังติดติดดับดับอยู่
ครับ ผมนี่มาแล้ว
น้ำไหลไฟดับเอาให้ให้คาถากันผีโยมที่ผมก็กลัวเหมือนกันนี่
ฮะ
คาถากันผีก่อนเดี๋ยวเพิ่งเทศเลย
ครับ
เอาโยมพนมมือขึ้นโยม
เอาโยมพนมมือขึ้นก่อนเดี๋ยวรับกันคาถากันผีก่อนว่างั้น
พาพากันกลัวไหมนี่พากันกลัวไหม
โยมกลัวไหมล่ะโยม
โยมไม่กลัวแต่พระกลัว
อ่ะก็รับไปกันแล้วกันเอานิมนต์พระอาจารย์ให้หน่อยผมจำไม่ได้
อ่าให้ให้คาถาโยม เอาผมคาถาของผมเหรอแต่ละคนคาถาไม่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
อ่าเอาพนมมือขึ้นโยมว่าตามนะนะโมตันตัน เอาพูดดังๆสิโยม
ช่วยพระหน่อยเพื่อจะดี
เดี๋ยวผีมันไม่กลัวนะ นะโมตันตัน อันนี้ท่องวันละสามรอบนะเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหาร
กั้นได้
กันผี
ครับ
นะโมตันตัน ตันตันตันติ นะโมตันติ ตันติตันตัน มันตันหมดผีไม่รู้จะเข้าทางไหน นี่ผมใช้ได้ผลมาหลายรอบแล้ว
ไม่เหตุที่ผีไม่หลอกเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
ยืนคิดอยู่ว่ามันบทไหนวะเนี่ย เออ
อ้าวต่อต่อ
อ่ะ เจตนาในการทำบุญ
บุพเจตนาเริ่มต้นโยมทำบุญเนี่ยมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา
ครับ
ยังไม่ได้ทำเลยนะแค่คิดจะทำเนี่ยได้บุญแล้ว
ครับ
สองมุจนะเจตนาขณะที่กำลังใส่บาตรขณะที่กำลังทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา
ครับ ครับ
อิ่มเอิบในบุญนี่ได้บุญขั้นที่สอง
ครับ
สามอัปปลาปละเจตนาหลังจากทำบุญไปแล้วใส่บาตรไปแล้ว จิตใจเลื่อมใสศรัทธาไม่คิดเสียดายของ
ครับ
บุญ สามประการสามรอบ
ครับ
นี่ นี่เขาที่บอกว่าใส่บาตรทำบุญต้องมีจิตที่ตั้งมั่น
ครับ
อยู่ในทานศีลภาวนา
ครับผม
มีคนแก่ยายคนหนึ่งชื่อว่ายายทองมี
อ้าวทองมีอีกแล้ว
ก็คนเดิมนี่แหละ
เอาเป็นยังไงยายทองมี
แกใส่บาตรแกชอบพูดชอบโมโห
ครับ
วันนั้นฝนตกปล่อยๆหน้าฝนเข้าพรรษา
ครับ
บ้านแกเลี้ยงหมาไว้ห้าหกตัว
อ๋อ
พระมาสามสี่องค์บิณฑบาตทุกวัน
ครับ
แกก็กางร่มมาพอดีเห็นฝนมันปล่อยๆก็เลยวางร่มไว้หน้าบ้าน
ครับ
แกก็ใส่บาตรองค์แรกแล้วก็คุยกับพระ ว่าหลวงพี่เป็นยังไงล่ะอยู่วัดฝนตกไหม ใส่บาตรองค์ที่สองแกก็คุยกับพระ
อืม
ใส่บาตรองค์ที่สามทีนี้ข้าวกับปลาที่แกใส่เนี่ยปลาทอดเนี่ยมันหล่นลงพื้น
ครับ
ไอ้หมาสามสี่ตัวไอ้แดงไอ้ดำไอ้ด่างมันมากินข้าวกินปลา
อืม
แกก็โมโหหมา
ที่แกว่ายังไง
แกก็เตะหมาก่อน
โดนหมาไหม
หมาหลบได้ถูกขาพระ
แสดงว่าพระไม่รู้จักโลก
พระอดทนอยู่แกก็ใส่บาตรต่อองค์ที่สี่องค์สุดท้ายองค์ที่ห้าหมามันกัดแย่งปลากัน
ครับ
แกวางทัพพีลงขันเลยแล้วด่าหมา
ว่ายังไง
ไอ้พวกมึงนี่ เช้าขึ้นมาฝนตกไม่ทำอะไรล่ะออกหากินกันทันที
มองหน้าใคร
มองหน้าพระ
แต่ด่าหมา
ด่าหมา
แล้วพระสำนึกบ้างไหมเล่า
พระก็ปิดบาตรปุ๊บหันไปพูดกัน
ว่ายังไง
ต่อไปนี้ถ้าฝนตกเราจะไม่ออกหากินแล้ว
เออ
นี่แหละเขาบอกว่าทำบุญใส่บาตรต้องสำรวมกายวาจาใจ
ครับ
ถ้าไม่สำรวมกายวาจาใจจิตของเราจะถูกโลภโกรธหลงครอบงำ
ถูกต้อง
นี่แหละครับ
ต้องโดยเฉพาะความโลภความโกรธความหลงถาม
เป็นยังไงเป็นยังไง
ถามโยมก่อนโยม ฮัลโหล โยม เอาตอบอะไรสักคำหนึ่งก็ได้นะโยม จ๋าก็ได้เอาโยม เคยโกรธไหมโยม เวลาถูกด่าโกรธไหมโยม ไหนใครไม่โกรธจะลองด่าดูมานี่สิ เวลาถูกด่านี่โกรธไหมโยม
โกรธที่ผมก็โกรธเหมือนกัน
ถ้าลูกไม่ได้